ฆาตกรโรคจิตครับ โฟกัสรอกูด้วย โฟกัสจะปลอดภัยแล้ว แต่รอกูก่อน ฆาตกรโรคจิตมาไล่กูอยู่ โฟกัส รอกูก่อน ไปด้วยกันดิ โฟกัสรอด้วย โฟกัส รอกูก่อน ฆาตกรโรคจิตมันไล่กู พ้นหรือยังวะ พ้นหรือยัง อุ้ย แม่งโฟกัสปลอดภัยแล้วมันมุดมาไม่ใช่ ฆาตกรโรคจิต
ที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้เดินออกไปเดียวแล้ว
เดี๋ยวเรื่องจิต
มัน
หายละเดี๋ยวมึง
ไป
ช่วยกูก่อน
เนี่ยกูทำให้ มันมันไล่เรามันไล่เรา มันไม่น่าจะเข้าได้ หรือมันจะไปดักตรงบ้าน
คอยช่วยเนี่ย
ฮะ
ไอ้ว้ามันคอยช่วย
มัน ถึงทางจะตันแต่มันดีมันมีลวดหนามอ่ะ โอ้
เออมันกูแบบมันจงแหกก็มันโลกวะ
รอดรอดแล้วรอดแล้ว มองกล้องนี่ ผู้รอดชีวิต โอ้ย หนามทั้งนั้นเลย
ยังไงเราก็รอดแต่มัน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 ไม่ลงทุนขนาดนี้หรอก
หรือเราจะกลับไปทางเดิมเพราะมันจะต้อนเราไปทางนู้น
เชื่อดิ ไปเราจะกลับบ้านแล้ว
กลับไปทางเดิมมันต้อนเราไปทางนู้นแล้วไปทางนู้นแล้ว
ไม่ลำบาก เดินมาทางนี้แหละ
ลำบากเหรอ
เราค่อยวิ่งเอา
ไม่ละ เราสู้ต่อ โอ้ย เฮ้ยเสียงเสียงใครวะน่ะ เอ้ยผู้รอดชีวิต
พูดเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวไอ้หลังมึงมาฆาตกรโรคจิต มันกำลังมาแล้ว เป็นการ แอบก่อนแอบก่อนเสียงรถใครวะ อุ้ย แค่เรามุดออกมาป่านี่เราก็ใช้เวลาสองทีเลยอ่ะ อุ้ย รอดแล้วเรารอดแล้ว เรารอด
รอด
รอดแล้ว
สตอมดี
โอ้ รอดแล้วเว้ย เฮ้ย ไปไปนู่นไปนู่นออกนู่นเลย
ไปรอตรง
เรารอดแล้ว เสียงใครร้อง เสียงใครร้องนะว่ากูได้ยินอ่ะ ทุกคน
สุดอะ ผมไม่อยู่ให้มันเห็นหน้า
โฟกัสถ่ายถ่ายดิ ถ่ายกับเราดิ อุ้ยเดี๋ยวเราส่งคลิปนี้ไปให้นายดูเป็นแอนิเมชันน่ากลัวเลยอ่ะ อุ้ย นกนกบินนกบิน โอ้ เฮ้ย เสียงอะไรวะ
ใช้เวลาไปทั้งสิ้นยี่สิบสองนาทีแล้วตั้งแต่เดินมา
แต่ว่าเราใช้เวลาออกปากกันประมาณสี่สองนาทีเดินมาถึงนี่หนึ่งนาที
อ่าตอนนี้เราหนีมันแบบให้แบบรับไปเลยแบบไม่เจอ
โอ้ย
อันนี้มึงเอาชีวิตรอดไปเลยแล้วกัน
ตอนแล้วกู รู้ฆาตกรโรคจิตแล้วน่าจะถ่ายตั้งแต่แรกตั้งแต่ลงสะพานเลยเนาะ
เออ
มันจะได้มันมัน
หนีแบบ
กูเปิดกล้อง
มันมันมันไม่มีทางรู้หรอกป่ามันตั้งใหญ่อะ
อืม
แล้วดูเลย
ถ้าเกิดมันเข้าไปแล้วมันเข่งเกือกตรงนั้นอ่ะ เราแวะเราเราต้องไงเราต้องผ่านบ้านมันอยู่ดีอ่ะ
ใช่
เออ
ว่าเราไปทางนั้นก็ได้ไม่ต้องผ่านมันก็ได้ นะทางนั้นอ่ะ
น่ากลัว ไม่ไม่เอา เราต้องการความท้าทาย
เออเราจะให้มันท้อแท้แล้วก็
เออให้มันเห็นให้มันเห็นว่ารู้งี้กูไม่ได้เข้าป่ามันกูน่าจะอยู่งี้จะได้จับมันได้
ตัด เอาน้ำหายอีกครับ
ไม่ได้อยู่กับกินวัดไม่ต้องเหนื่อย กูรอแล้วนกนกน้อย
เราให้มันท้อแท้กับชีวิต
นกน้อยโพบิน
ไปไปทางนู้นเลย
ให้มันท้อกับชีวิต
ทางนู้นเลย
กูจะเอามันประจานลง TikTok TikTok โง่ๆของกู
<laughs> คนตัวเทียบก็ได้ ป่ามันจะครั้งแรกที่ลุยป่ามัน
ป่ามันพิฆาต
เออโคตรลงทุนอ่ะเพื่อหนีมันอ่ะแบบไม่สนอะไรละ ว่าเลิกเรียนแล้วไง มาจะมุดป่ามันโง่ๆอยู่มา
ทางนี้ทางนี้ทางนี้เชื่อเรา เชื่อเราโฟกัสเชื่อเรา เชื่อเรา
มันอยู่แล้วเว้ยนั่นแหละ
ไม่ไม่เชื่อเราไปทางนี้ เราต้องไปทำให้มันท้อแท้ฆาตกรโรคจิต อุ้ยวิวสวยวิวสวย ถ่ายรูปดิโฟกัส
จะถึงอีก
ถ่ายรูปตรงนี้
ไม่ถ่าย
โอ้
พรุ่งนี้เห็นชุดสีใช่ปะ
เออ เรารอดแล้วพวกเรา อู้ รอดแล้ว เรารอดแล้วเหี้ยกูเกือบไปแล้ว
อะไร
วิ่งเลย กูไปแล้วกูไปแล้ว มันเอาตัวเพื่อนผมไปแล้วครับ เอาตัวเพื่อนผมแล้วครับ เอาตัวเพื่อนผมแล้วครับช่วยด้วย โฟกัส โอ้เหนื่อย โอ้ มันไม่ รอครับ โอ้ผมรอแล้วครับ โฟกัส โอ้ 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 ไปไหนวะ เฮียกูเกือบตายโอ้